สวัสดีครับพ้อกับคนพันเลาะครับมื้อนี้พามาเลาะตลาดโอ้ ครับ หอยจูบข้าวเขียบ โอ้เป็นแมงดา อ๋อ หอยนาครับ แมงตับเต่า
ตับเต่าจ้ะตับเต่าสดๆไอ้จักรจันอ่อนแม่นค่ะตัวอ่อนจักรจัน
อันนี้อหย่างโตอ่อนจักจั่นโอ้ หอยนาครับหัวใหญ่ <laughs> ตั๊กแตนทอดครับ พาย่างเบิ่งตลาดกัน <laughs> ขายพริกครับแม่ครับ โอ้เป็นผัก ผักงามๆ
เกี่ยวเอาพวงมาลัยเขาอยู่รถ
มกหยังเนาะแม่นะ
หมกเขียดจะนะค่ะหมกดักแด้
หมกเขียดจะนะ หมกดักแด้โอ้
ซิมเบิ่งค่ะแซ่บแซ่บ
เป็นแห้วเป็น
แม่น
อืม
นี่ไปไป
ครับไปย่างรอเบิ่งตลาด
พ่อพ่อมาแล้ว เอาไปย่าง
หนู นี่นี่ ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับยังเช้าอยู่สิบโมงกว่า เป็นข้าวโพด หนังต้ม
ซิมเลยนะคะ
โอ้เป็น หนังจ้อ
กินได้เลยค่ะขาคอมั่วอีกเจียวมั่วค่ะ
อืม
พร้อมกินค่ะ ซิมได้พร้อมด้วยค่ะเด้อ
ชิมได้พร้อมนะครับ
จ้ะซิมได้ค่ะ ซิมได้เลยค่ะอันนี้เป็นแก้วขมค่ะ
เดี๋ยวผม
แก้วขมแก้วบานๆแบบอีสานเนาะค่ะ
อืม
อันนี้เป็นหนังอันนี้เป็นเล็บวัวค่ะจอกวัวค่ะเอ็นแก้ววัวค่ะ
เดี๋ยว ขายจั่งใดล่ะแม่
ขายโลละร้อยค่ะ
โลละร้อย
จ้ะอันนี้เป็นเล็บเป็นเอ็นแก้วแบบห่อหั่นแล้วอันนี้เป็นหนังล้วนค่ะโลละร้อยคือกันค่ะ
อืม
พร้อมกินได้เลยต้มเปื่อยดีแล้ว
ครับผม ครับ ทางนี้ก็จะเป็นเทา เป็น
เอาเข้า
นี่ก็ตอนเช้าอยู่ครับยังบ่คึกคักปานใดตลาด ไข่ผำเป็นผักหวาน
หาจอกเอ็นแก้วเด้อลูกหลาเด้อจำเป็นแซ่บๆเด้
โอ้จำเปะเลยเนาะแม่
อ ต้มยำต้มแซ่บลูกแกงสะพักขี้เหล็กจากครึ่งโลห้าสิบบาทลูก อ่อนนมแซ่บดีลูกจำเป็นแซ่บๆขาคอเอ็นแก้วลูก
จำเปะ อืม
มันเป็นหนังลูก
แม่เราได้มันได้เผือกมาขาย หัวมัน ไก่ย่างร้านแซ่บประจำตลาด
มามา
อ๋อ
เผิงปิ้งเผิงย่างค่ะ ลูกเผิงน้ำเผิงค่ะ ไข่มดจ้า
หัวงามเถอะเพิ่ง
อันนี้เป็นน้ำค่ะ เป็นหัวสดค่ะอันนี้ล่างอ่อน
อันนั้น หัวสด
อันนี้จะเป็นไข่มดค่ะ
ไข่มดแดงก็ออกแล้วไข่ตรงไข่ผัก
ค่ะ ค่ะ
เป็นกระปูนาเขา
รวมกัน ปูก้นบันเฮาค่ะห้าสิบบาทจ้า
เราเพิ่งบรรยากาศเข้าไป
ปูนาปูก้นบัน
นี่แม่ค้ากับบางๆครับ บ่หลายคือยังคุเทือครับผมมา
จ้า
อืม
ขมิ้นหวานอมเปรี้ยว
ผักหนอกค่ะ หน้า ถุงละห้าสิบบาท
ปู
ผักเก้าบาท
ม่วงหน่อย
เบนไปล่ะบักเบนไปกินเด้อ ม่วงก็มีค่ะม่วงแก้ว
เบียนม่วงแก้วนี่
บักเบนมะขามป้อม ม่วงแก้ว มาใหม่ๆมาน้ำเนี่ย
อาจจะสุดตลาดครับ
ต้มแล้วก็มีด้วยจ้า
ค้าแม่ค้าเพิ่นก็ทันได้ทยอยออกมาครับนี่ประมาณแผงยังวางไหลไว้มาเนี่ย
ย่างเลือกได้ค่ะลูกอ่อนๆค่ะ ห้าสิบบาทค่ะมากินได้เลือกเอาเลย ค่ะย่างกินน้ำข้างได้เลยขายเลยค่ะเลือกเอาเลยค่ะว่าเป็นยัง หัวค่ะซิมได้จังหวะ
แก้ว
ท่านเกี่ยวแบบนี้เนาะ
ตั้งแก้วค่ะน้ำสะอาดเรียบ หัวแล้วค่ะยี่สิบ
เอานี่นะกินนะ
กับบรรยากาศ ตลาดข้างทางครับ พ่อค้าแม่ค้าบ่หลายปานใดครับมันนะเอามา มามอไซค์มานะ ครับผมกับบรรยากาศข้างทางครับในถนนจากยางตลาดไปห้วยเม็กครับ มีตลาด ดงระแนงอยู่นี่ เป็นของขายตามฤดูกาลครับ ครับผม